เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมชาว Zone Four ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ กลับมาอยู่กับช่อง NANOTX อีกแล้วนะครับทุกคนนะก็ วันนี้นะครับไม่มีอะไรทำนะครับทุกคนนะโอเค เดี๋ยวก่อนไปดูกันว่าวันนี้นะเราจะทำอะไรกันก็ขอฝากนะครับทุกคนนะประชาสัมพันธ์นิดนึงโปรโมทนิดนึงนะสำหรับนี่ครับ เป็นแก๊งนะแก๊งวัยเก่านะครับก็เป็นแก๊งของน็อตเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าเล่น Zone Four แล้วแบบว่าไม่มีกลุ่มเพื่อนเล่นหรือว่ายังไม่มีเพื่อนหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่ที่จะเข้ามาเล่น Zone Four นะครับที่แบบว่าดูช่องน็อตเนาะก็สามารถ มาติดต่อเข้ากิลนะกับน็อตได้นะครับที่ วี สาม นะครับทุกคนนะก็สามารถมาติดต่อเข้ากิลได้ส่วนการซื้อขายกันอะไรภายในกิลทุกคนน็อตก็ถ้าเกิดอยู่กิลน็อตน็อตก็ยังแนะนำให้กลางกันเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า เราก็ไม่รู้นะเผื่อเผื่อน็อตรับคนมาเนี่ยอาจจะมีเป็นโจรเป็นอะไรอย่างเงี้ยแอบแฝงมาอยู่ในกิลได้นะครับทุกคนนะอ่ะก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ละกันสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่แบบว่าไม่มีเพื่อนเล่นหรือว่ายังไม่มีกิลอยากมาเล่นด้วยเนี่ยนะครับก็ สามารถมาติดต่อน็อตได้นะครับ วี สาม นะนี่ต้องติดต่อตัวน็อตเท่านั้นนะครับทุกคนนะจะต้องขอย้ำด้วยว่าคนไหนจะเข้ากิลเนี่ยไม่มีการลองใจไม่มีการขอของไม่มีการอะไรเลยทุกคนสามารถมาติดต่อแล้วเข้าได้เลยนะจะไม่มีการขอของไม่มีการลองใจอะไรทั้งสิ้นนะถ้าเกิดเพื่อนๆมีตัวไหนกระซิบไปหาเพื่อนๆแบบว่า ขอของเพื่อที่จะเข้ากิลลอง test ใจอย่างนี้ก็ไม่ใช่น็อตนะครับทุกคนนะเออน็อตจะเป็นคนเดียวนะที่จะ รับคนเข้ากิลต้องย้ำว่าน็อตคนเดียวคนอื่นไม่มีสิทธิ์นะครับทุกคนนะโอเค ก็วันนี้นะ ไม่มีอะไรทำจริงๆทุกคนคือมันไม่มีอะไรทำเวลานี้ก็จะเที่ยงคืนแล้วด้วยเนี่ยมันไม่มีอะไรทำชุดเซตเราก็ไม่มีเซตใหม่มาเลยนะ นั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปลอง test นะครับ raid การย่อย skill กันละกันเพราะว่า ก่อนหน้านี้น็อตก็ได้ทำการ ย่อยไม่ว่าจะเป็น item class อะไรเงี้ยเราก็เคยทำมาหมดแล้วนะแต่ว่าย่อย skill เนี่ยเรายังไม่เคยทำเลยซึ่งซึ่งขอบอกเลยว่าโอกาสในการขาดทุนก็ค่อนข้างสูงนะครับในการย่อย skill เดี๋ยวเราลองไปดูกันละกันอ่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคุณนะขอฝากอย่างนึงด้วยประชาสัมพันธ์ด้วยตอนนี้น็อตก็ขายนะครับเซตซามูไรนะนี่ที่ใส่ในตัวกับเซตไฟหลอดนะครับมีสองเซตนะซามูไรกับไฟหลอดใครสนใจก็ สามารถทักลิงก์ Facebook น็อตได้หรือว่า สามารถมาติดต่อน็อตได้เหมือนกันนะที่ วี สาม นะครับแต่ต้องย้ำนะว่าต้องติดต่อตัวน็อตเท่านั้นนะครับตัวนี้เท่านั้นนะไม่มีเอาตัวไก่เนี่ยไปติดต่อเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดจะซื้อขายจะอะไรต้องติดต่อตัวนี้เท่านั้นนะเนี่ยตัวน็อตเนี่ยตัวเนี้ยตัวหลักเลย โอเคทุกคน ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรา ไปตีบวก skill แล้วก็ย่อยกันดีกว่านะครับทุกคนนะช่วงนี้ก็เขาเรียกนะ มี rate การตีบวกคูณสองด้วยวันนี้เราจะมาย่อยเป็น skill บวกสี่กันเลยเพราะเราคิดว่า rate คูณสองเนี่ยมันทำให้เราย่อย skill อ่ะเออถ้าเกิดเราเขาเรียกนะ ใช้ skill บวกสี่อ่ะ โอกาสมันน่าจะดีขึ้นนะครับเดี๋ยวนัดขอเก็บของแป๊บนึงนะครับอ่ะขอเก็บของเข้าคลังก่อน เผื่อไว้รับวิญญาณนะทุกคนไว้รับวิญญาณอันทัศนะต้อนรับวิญญาณอันทัศอย่างเงี้ย อ่ะโอเค นะได้แล้วโอเคมีอะไรเก็บบ้างเก็บไม่ได้แล้วเต็มแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อใบบวกกันก่อนเลยทุกคนนี่แล้วก็ส่องใบบวกแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวต้องหาร้านที่ถูกที่สุดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวรอบแรกเราจัดกันมาสักเท่าไหร่ดี เดี๋ยวรอบแรกเราจะย่อยกันสี่สิบ skill ก่อนดูก่อนว่ามันได้ของอะไรหรือเปล่านะอ่ะสี่สิบ skill ถ้าเกิดว่าเรา บวกสี่มันต้องขั้นต่ำนะหนึ่งร้อยหกสิบ โอเคทุกคนเดี๋ยวจำนี่ทุกคนเดี๋ยวนัดขอ cap อันนี้ก่อนขอ cap เงินปัจจุบันไว้ก่อน เดี๋ยวดูกันว่าใช้ทุนไปเท่าไหร่นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบนะโอเคซื้อไปเลย ปาบหนึ่งร้อยหกสิบใบหมดไปแล้วเกือบ สาม เอ็ม โอเคที่เหลือเดี๋ยวไปซื้อ skill กันใน shop ครับ คือเพื่อนๆคนไหนนะที่แบบว่า อยากหาเงิน M นะครับวิธีนี้ก็ สามารถแค่นะ ลองกันได้นะแต่มันก็มีโอกาสทั้งได้กำไรและขาดทุนนะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวนัดขออนุญาตซื้อ skill ก่อนครับ นี่โอเคทุกคนเราก็ได้ skill นี่นะเป็นสาย street นะครับได้มาแล้วนะทั้งหมดสี่สิบ skill นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการตีบวกสี่กันนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าใบบวกที่เรามีเนี่ยมันจะพอได้บวกสี่หรือเปล่านะคือถ้าเกิดได้เนี่ยมันต้องตีแบบว่าตีห้ามแตกเลยอ่ะต้องติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ว่า rate บวกสองเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะโอเคไป นี่นะเพื่อนๆคนไหนหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่คนไหนที่แบบว่า มาเล่น Zone Four นะครับก็ สามารถดูได้นะเป็นวิธีการหาเงินวิธีหนึ่งเลยนะวิธีการหาเงิน M แต่ก็ต้องขอบอกว่า มันก็มีโอกาสที่จะขาดทุนได้เหมือนกันนะสำหรับการย่อย skill เนี่ยมันไม่เหมือนย่อย class ครับย่อย class เนี่ย ค่อนข้างที่จะการันตีกำไรนะความคิดน็อตเนี่ยย่อย class ถ้าเกิดว่าเราหา class แบบว่า ได้ในราคาไม่แพงอ่ะมันค่อนข้างการันตีกำไรเว้ยแต่ย่อย skill เนี่ยเอาจริงๆนะ คือ พูดพูดได้คำเดียวเลยว่า ดวงดีก็รวยดวงซวยก็เจ๊งเว้ยย่อย skill เนี่ยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะตีบวกสี่กันเลยนะ บวกสี่ทุก skill เลยเพราะว่าถ้าเกิดใช้บวกสี่เนี่ยมันจะได้ช่องค่อนข้างเยอะและช่วงเนี้ย คือช่วงนี้มันเป็นช่วง rate คูณสองแล้วก็จะบวกสี่แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงธรรมดาทุกคนเป็นช่วงธรรมดาที่ไม่มี rate คูณสองอ่ะน็อตก็แนะนำแค่บวกสองบวกสามก็พอแล้วนะเพราะว่าบวกสี่เนี่ย มันจะค่อนข้างเปลืองใบบวกนะครับโอเคเดี๋ยวน็อตขออนุญาตตีทุก skill เลยต้องใช้เวลานิดนึงในการตีบวกนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ตี skill มาจนถึงหน้าสุดท้ายแล้วนะครับนะก็ใกล้จะครบสี่สิบ skill แล้วนะครับก็ต้องขอบอกเลยว่าโอกาสติดนะบวกสี่นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คือน็อตตีมาเนี่ยยังไม่มีแตกนะครับเนี่ยเออมันบวกถ้าเกิดบวกหนึ่งถึงบวกสี่อ่ะถ้าเกิด rate คูณสองอ่ะทุกคนมันแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย โอกาสแตกไม่มีเลยทุกคนโอเคมาเราตีให้เสร็จกันแล้วเดี๋ยวเราไปคิดราคาต้นทุนกันก่อนว่ารอบเนี้ยที่เราย่อยเนี่ยต้นทุนของเราทั้งหมดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวย่อยเสร็จก็จะมาดูกันว่าเราได้วิญญาณเจ๋งๆวิญญาณดีๆขายได้ราคาหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้วิญญาณราคายังไงก็ไม่ได้เช็คเลย เดี๋ยวย่อยเสร็จเดี๋ยวจะเช็คให้ทุกคนดูกันด้วย นี่ครับ ช่วงนี้ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะที่เป็นผู้เล่นเก่านะครับตั้งแต่เซิร์ฟก่อนๆเนี่ยก็กลับมาเล่นนะเออ เพราะว่าในกิลด์น็อตเนี่ยก็มี สองสาม คนนะครับที่เป็นผู้เล่นใหม่ที่มาจากเซิร์ฟเก่าเนี่ยก็กลับมาเล่นอย่างเงี้ยก็ มาอยู่กิลด์น็อตได้นะครับใครที่แบบว่าเออ เขาเรียกนะยังไม่ทราบข้อมูลหรือว่าจำพวกรายละเอียดอะไรในเกมไม่ค่อยได้เงี้ยก็สามารถมาคุยกับน็อตมาสอบถามมาอยู่ในกิลด์เดียวกันได้ทุกคน อืม คือเราก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลนะ ถามอะไรเดี๋ยวเราก็จะพยายามบอกพยายามอะไรให้ โอเคทุกคนโอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีแตกครั้งเดียวเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมย่อยกันก่อนอ่ะเราจะไป วี ซี ไหนดี ซี หก ดีกว่า เลขหก อ่ะโอเค เดี๋ยวก่อนย่อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาคิดต้นทุนราคากันก่อนว่าเมื่อกี้เราซื้อใบบวกไปเท่าไหร่เรา เขาเรียกว่าอะไรนะใช้เงินไปเท่าไหร่นะครับโอเค ใบบวกนะครับเมื่อกี้เราซื้อมาใบละ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เซนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเครื่องคิดเลขแป๊บนึงนะ อ่ะ หนึ่งหมื่นแปดพัน สี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับคูณด้วยเมื่อกี้เราซื้อมาหนึ่งร้อยหกสิบใบคูณหนึ่งร้อยหกสิบ ค่าใบบวกนะครับอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบ นะครับแล้วก็บวกค่า skill นะเมื่อกี้เราซื้อ skill มาทั้งหมดสี่สิบ skill สี่สิบ คูณ มันไม่ได้ดิทุกคนมันต้องคิดแยกเหรอ เออมัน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 ต้องคิดแยกว่ะมันต้องคิดแยก อ่ะงั้นเดี๋ยวนี้เราตีว่าเป็นสอง สองจุดเก้าก่อนละกัน สองจุดเก้าห้า สองจุดหกละกันเออ เอ้ย สองจุดเก้าหกละกันเออ สองจุดเก้าหก นะแล้วเดี๋ยวคิดค่า ซื้อ skill ก่อน ห้าพัน นะครับ คูณสี่สิบเท่ากับ สองแสน นะ ค่าซื้อ skill สองแสน แล้วก็ค่าตีบวกนะครับ ค่าตีบวกอ่ะ skill หนึ่งอ่ะใช้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เซนคูณสี่สิบ เท่ากับนี่นะ สี่แสน สี่แสนสี่ สี่แสนสี่บวก สองแสน เท่ากับ แล้วก็บวกอีกค่าไปบวกหนึ่งเก้า หกละกันเออผมตีผมปัดให้เป็นหนึ่งเก้าหกนะ นี่นะครับ ทุนที่เราลงไปนะสำหรับการย่อย skill ครั้งนี้นะครับ ประมาณสามล้านสี่แสนสองหมื่นเซนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ วิญญาณ ในราคาที่มันคุ้มค่าหรือเปล่านะ โอเค ขออนุญาตรีตัวแป๊บนึงนะครับ ก่อนเข้าตี ก่อนให้ก่อนเข้าไปย่อยดีไม่ใช่ก่อนเข้าตี เราตีเสร็จแล้ว โอเค มา เริ่มทำการถลุงกันเลย ย่อยบวกสี่ ถ้าเกิดวิญญาณอันทัดออก โอ้ จะดีใจทำไมเนี่ย วิญญาณนี้ราคาถูกนะ ยูนิต เราก็ตกใจเห็นแสงมันแวบวับแวบวับ อืม ไป เดี๋ยวมาย่อยกัน สี่สิบ skill ของเรา ทุน สามจุดสี่ เอ็ม มาดูกันว่าจะได้ทุนคืนหรือเปล่า และจะมีกำไรไหมนะ อ่ะ อันนี้วิญญาณดีๆยังไม่ออกเลยครับ ย่อยไป สามสี่ อัน วิญญาณที่เราอยากได้นะครับ ก็จะมีอันทัศ ดีเจน อะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าเกิดเราได้ power เยอะๆเนี่ย ได้ powerful เยอะๆ ก็อาจจะกำไรได้นะ powerful ก็มี ก็มีแค่นั้นมีราคา powerful special อย่างเงี้ย ค่อนข้างมีราคา ส่วนวิญญาณอื่นนี่ โห วิญญาณไม่ขยะครับ ไม่มีราคาเลย แทบไม่มีราคา ถ้าเกิดอันทัดออกแค่ชิ้นเดียวเนี่ย เราก็กำไรแล้วนะ มาดูกันทุน สาม เอ็ม ของเรา โอเค ทุกคน powerful มาแล้วอันนึง ได้มาแล้วประมาณ สามแสน ยังตามทุนอีกประมาณ สามล้าน ได้ ได้มาแล้วประมาณ สามสี่ แสนเมื่อกี้ powerful อะ ยังตามทุนอีก สาม เอ็ม มาดูดิ จะได้ทุนคืนหรือเปล่า อันทัดออกอันเดียวเนี่ย คือทุกอย่างจบเว้ย อันทัดมาทุกอย่างจบจริงๆ ดูดิ อันทัดจะมาหรือเปล่านะ โอเค ได้ powerful อันที่สองครับ ก็ตอนนี้เราได้มาประมาณ powerful เนี่ยเราตีว่าชิ้นละ สี่แสนนะ เราได้มา แปดแสน แล้วก็ตามทุนอีกประมาณ สองจุดหก เออ ประมาณ สองจุดหก เอ็ม มา ดูดิ ตามทุนได้หรือเปล่า สองจุดหก เอ็ม ไม่มีอะไรเลย อือหือ โอ้จะหมดแล้ว จะหมดแล้วเหมือนกันเนี่ย มาครึ่งทางแล้วเนี่ย ได้มาแค่ แปดแสน เอง รีเจนมาอันเดียวก็คุ้มแล้วนะตอนเนี้ย ดูดิมันจะมาให้เราหรือเปล่า รีเจนอันทัดเนี่ย จะออกให้เราหรือเปล่า อือหือ เฮ้ย ทำ ทำไปทำมามันจะขาดทุนนะเนี่ย ไอ้หนุ่ม เฮ้ย ไม่ได้นะ โหขาดทุน ถ้าเป็นอย่างนี้ขาดทุนเยอะเลยว่ะ เดี๋ยว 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 ขอย้ายซีนิดนึง เพราะเนื่องจากเรา อ้าว หลุดแล้วเนี่ย อย่าบอกว่าหลุด โอเค ทุกคนมา เมื่อกี้ก็หลุดไปกันนิดนึงนะ เกมแม่งหลุด โอเค ไป เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย ตอนนี้เราเหลือกี่ skill แล้วเนี่ย อุ้ยทุกคนเหลือไม่ถึง ยี่สิบ skill แล้วว่ะ โห ยังตามทุนอีกสองล้านกว่าเลยนะ มาดูดิ จะได้หรือเปล่า โห คืออันทัดมาใบเดียวทุกอย่างจบจริงๆ เออ โอเค powerful มาอีกหนึ่งชิ้น ก็ powerful สามชิ้นนะ ได้คืนมาสามประมาณ หนึ่งจุดสอง เอ็ม ก็ยังตามทุนอีก สองล้าน สองล้านสองแสน ยังตามทุนอีกสองล้านสอง โห จะได้ปะเนี่ย ขาดทุนยับเลยเนี่ย ถ้าเกิดเป็นอย่างเนี้ย ถ้าเกิด รีเจนอันทัดไม่มานี่จบเลยนะ อันทัด ขออันทัดทุกคน โอ้โห โอ้โห สาม skill สุดท้ายว่ะ อืม โอเค เพราะฟูสี่ชิ้น ตามทุนอีกหนึ่ง เอ็ม เท่าไหร่วะ หนึ่งจุดแปด เอ็ม อ่ะ ชิ้นสุดท้าย อันทัดไป จบจบ โอเค ทุกคน จบว่ะ จบจริงๆ ชีวิตกูเนี่ยจบ อ่ะ สรุปนะ ย่อยวิญญาณเนี่ย ไอ้ย่อย skill มันบวกสี่ก็ ขาดทุนไป หนึ่งจุดแปด เอ็ม สำหรับการย่อย skill บวกสี่นะครับ อ่ะ หรือว่าเดี๋ยวเราจัดเพิ่มกันอีกสักนิดนึงดีกว่าไหมทุกคน อีกสักยี่สิบ skill ดีไหม ขอจัดอีกสักยี่สิบ skill ดีไหม เผื่อได้ทุนคืน อ่ะ เดี๋ยวไปลองจัดกันอีกสักยี่สิบ skill ดีกว่า เดี๋ยวผมขอดึง skill ก่อน ไปทุกคนเดี๋ยวไปจัดกันอีกสัก จัดเพิ่มกันอีกสักยี่สิบ skill เราจะไปทำการย่อยกัน มาดูกันนะครับว่ายี่สิบ skill เนี้ยมันจะสามารถทำให้เราตามทุนคืนทั้งหมดได้หรือเปล่านะ เรายังตามทุนอีก สามจุดหก เอ็ม นะครับ ตอนนี้มาดูกัน เดี๋ยวก่อนย่อยทุกคนเราต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ยี่สิบ skill ของเรา มันจะทำเงินให้เรานะครับ ขอให้วิญญาณอันทัดจงมานะ ต้องขอวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ต้องมีไสยศาสตร์นิดนึง นี่เป่ามนต์ด้วย มีเป่ามนต์ด้วย ขอวิญญาณทัด ไป เริ่ม โอ้โห ใบแรกก็ powerful มาทุกคน อ่ะ ตามทุนอีก สามจุดสอง เอ็ม เปิดใบแรกเปิดได้สวย สามจุดสอง นะ ตามทุนอีก สามจุดสอง มาดูกัน ยี่สิบ skill ของเราจะเป็นผลหรือเปล่า โอ้ยขยะวะ ไอวิญญาณที่เห็นนะครับ ที่ไม่ใช่ powerful ไม่ใช่พวกเนี้ย มันแทบไม่มีราคาเลยนะ วิญญาณพวกเนี้ย ราคาต่ำเตี้ยเลี่ยดิน มาดูกัน ยี่สิบ skill ของเรา untouch มาใบเดียวคือจบครับ ทุกอย่างจบจริงๆ นอนหลับฝันดีเลยคือเนี้ย อืม แต่มันก็ยากจริงๆนะ untouch เนี่ย ยังตามทุนอีก สามจุดสอง เอ็ม มาดูกันมันจะขาดทุนเพิ่มหรือว่ามันจะได้ทุนคืนกลับคืนมานิดหน่อยนะ มาดูกัน โอ้โห เหลือสองหน้าแล้วนะ จะหมดแล้วนะ ไม่มีอะไรเลย อีกตามทุน สามจุดสอง เอ็ม เลยนะครับทุกคน ถือว่าหนักอยู่นะ มาดูกันจะทำได้หรือเปล่า ดูทรงว่ายากกว่าทุกคน <laughs> ดูทรงขาดทุนหนักกว่าเดิม ถ้าเกิดเลิกตั้งแต่รอบแรกอ่ะ จะได้หนึ่งจุดจังจะจะขาดทุน หนึ่งจุดแปด เอ็ม อันนี้มาตีเพิ่มไง อ่ะ ดูดิ โห ไม่มีอะไรเลย ชิ้นสุดท้าย อันทัดไป อันทัดสวยๆไป หุ้ย เชื่อ special special เท่าไหร่วะ สเป สเป special special เท่าไหร่วะ เฮ้ย เชื่อ ชิ้นสุดท้ายมาว่ะ โอ้โห แค่หนึ่ง เอ็ม เอง สามจุดสอง หนึ่ง ก็ถือว่า อ่ะ นี่ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวให้ดูของก่อนดีกว่า ขาดทุนนะ สามจุดสอง กับ หนึ่ง เอ็ม ก็ขาดทุน สองจุดสอง เอ็ม ขาดทุน สองล้านสอง ประมาณนี้ของที่ได้นะครับ ก็มี powerful ห้า ชิ้น แล้วก็มีฟุกดวงดีนะ ได้ special มาหนึ่ง ถ้าเกิดได้เป็น legend หรือว่า untouch มาเนี่ย คือหลุดเลยนะ คุ้มเลย โอเค ก็ได้เป็น special มาก็ยังดีนะครับ ที่ขาดทุนไม่เยอะก็ special มาช่วยนิดหน่อยนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปย่อย skill นะ ก็อย่างที่บอกครับ ดวงดีก็รวย ดวงซวยก็เจ๊งนะ วันนี้เราก็ถือว่าดวงซวยแล้วกัน ขาดทุนไป สองจุดสอง เอ็ม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย